กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 447 ค่ะ ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 4 เดือนสิงหาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 30 รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทนะคะ 1 องค์ 300 บาท 2 องค์ 500 บาทจ้ะถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะวันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1ของเช้าวันจันทร์เป็นหลวงปู่สวงจ้ะหลวงปู่สวงรุ่นแรกนะคะ รายการที่ 1จ้ะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ ต่อไปรายการที่ 2จ้ะ รายการที่ 2เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา เก่าสวยนะคะ ต่อไปรายการที่ 3ค่ะ รายการที่ 3หลวงปู่แหวนสุจินโนจ้ะ ปี 27ค่ะพี่ๆขาหลวงปู่แหวนรายการที่ 3นะคะ ต่อไปรายการที่ 4ค่ะรายการที่ 4หลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ ปี 2478นะคะพี่ๆขาหลวงพ่อไปรายการที่ 4จ้ะ ต่อไปรายการที่ 5ค่ะรายการที่ 5เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ สมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ รายการที่ 5นะคะ เก่าๆสวยๆจ้ะพี่ขา ต่อไปรายการที่ 6จ้ะรายการที่ 6เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยค่ะ <coughs> พระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ ต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 หลวงปู่ผ่านจ้ะเหรียญผ่านตลอดหลวงปู่ผ่านนะคะ สกลนครค่ะ ต่อไปรายการที่ 8 จ้ะรายการที่ 8 เป็นพระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ รายการต่อไปรายการที่ 9 จ้ะรายการที่ 9 หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาจ้ะรายการที่ 9 นะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะรายการที่ 10 เป็นเข็มกลัด เสด็จพ่อร5นะคะ เข็มกลัดจ้ะ รายการที่ 10 นะคะต่อไปเป็นรายการที่ 11 ค่ะ 11 เป็นเหรียญฟ้าลั่นเบญจมหามงคลนะคะ เหรียญฟ้าลั่นเบญจมหามงคลจ้ะรายการที่ 11 นะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ 12 เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงจ้ะ รายการที่ 12 นะคะต่อไปเป็นรายการที่ 13 ค่ะ 13 เป็นเหรียญสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชนะคะ ปี 28 ค่ะพี่ๆขา สมเด็จพระสังฆราชนะคะรายการที่ 13 จ้ะ ต่อไปรายการที่ 14 ค่ะ 14 เป็นสมเด็จอินโดจีนค่ะของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ เนื้อหาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา สมเด็จอินโดจีนหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะ 300 บาทจ้ะ1องค์300 บาท2องค์500 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะพี่ๆค่ะ15เป็นหลวงพ่อทันใจนะคะ รุ่นพิเศษจากปี13ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อทันใจรุ่นพิเศษจ้ะ รายการที่15นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่16จ้ะ16เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ๆขา ด้านหลังมีรอยจานค่ะ เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะคะ เหรียญมีคราบการใช้งานจ้ะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นพระรอดจ้ะ พระรอดรายการที่17นะคะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะ18หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ขา หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นเหรียญดอกจิกหลวงปู่เขียนนะคะ รายการที่19จ้ะ เหรียญดอกจิกหลวงปู่เขียนนะคะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ20เป็นพระขุนแผนปลุกกุมารหลังยันจ้ะของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขา รายการที่20นะคะ จ้ะต่อไปเป็นรายการที่21ค่ะ21เป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ พระศิวลีจัมโบ้หลวงพ่อกวยนะคะ ต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ 22 หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะคะ ปี 21 ค่ะพี่ขา หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมจ้ะ จันทบุรีนะคะ ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ 23 เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ 24 เป็นเหรียญนั่งพานของหลวงพ่อรวยจ้ะ วัดตะโกนะคะพี่ขา อยุธยาค่ะ ปี 39 จ้ะ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยนะคะ วัดตะโกจ้ะ ปี 39 ค่ะ รายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 ค่ะ 25 เป็นพระวัดพระพิมพ์ตุ๊กตาเล็กจ้ะ รายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 ค่ะ 26 หลวงปู่มั่นจ้ะ มาในเลี่ยมพลาสติกนะคะพี่ขาหลวงปู่มั่นจ้ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่เสาค่ะ มาในเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้งานนะคะพี่ขา ต่อไปรายการที่ 27 ค่ะ 27 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ ต่อไปรายการที่ 28 ค่ะ 28 เป็นหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ เป็นเหรียญขี่เสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะคะ ปี 20 ค่ะพี่ขา หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจ้ะ ต่อไปรายการที่ 29 ค่ะ 29 เป็นภาพถ่ายหลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะคะ มาในเลี่ยมพลาสติกจ้ะ ด้านหลังนะคะพี่ขา หลวงปู่ทิมวัดพระขาวจ้ะ เป็นภาพถ่ายหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่ 29จ้ะ ต่อไปรายการที่ 30 ค่ะ 30 เป็นรูปหล่อหลวงปู่บุญหนานะคะ วัดป่าศรีสะอาดจากสกลนครนะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงปู่บุญหนาจ้ะ วัดป่าศรีสะอาดนะคะ สกลนครจ้ะ 300 บาทค่ะพี่ๆขาน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ วันนี้น้องสุภามีรายการพิเศษ 2 รายการจ้ะ รายการพิเศษรายการที่ 1 ค่ะ หลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งค่ะ อยุธยานะคะ รายการพิเศษรายการที่ 1 นะคะ พิเศษ 1จ้ะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะพี่ขา500 บาทจ้ะ หลวงพ่อนายวัดบ้านแจ้งนะคะ น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะจ้ะต่อไปรายการพิเศษรายการที่ 2 ค่ะ พิเศษ 2 หลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัยจ้ะ รายการพิเศษรายการที่ 2 นะคะ หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจ้ะ500 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆขาเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ น้องสุภาจะส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ จ้ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง 30 รายการแล้วก็รายการพิเศษ 2 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ